สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะครูหวานจะมาฝึกพวกเรานะคะในการเตรียมตัวก่อนสอบ Rt นะคะที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ไปกับการอ่านออกเสียงค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ กับ ชุดแบบฝึกนะคะที่คุณครูได้แจกให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หน้าที่1นะคะ หน้าที่1ในครั้งที่1ของเรานะคะ ในเรื่องของคำกันเลยค่ะ คำแรกนะคะกรอะกระ ปองอปองปองจัตวาป๋อง กระป๋อง คำนี้คือกระป๋อง ต่อไปนะคะเป็นคำที่สองจังหวะ จออะงอจัง หอวออะวะ จังหวะ คำที่สาม บอใบไม้นะคะ แล้วหนูจะเห็นว่ามีรอเรืออยู่ข้างหลังอีก2ตัวนะคะ เราจะเรียกรอเรือ2ตัวนี้ว่ารอหันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูเจอรอเรือ2ตัวนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยให้หนู คิดได้เลยว่าตัวนั้นเนี่ยจะคือไม้หันอากาศนะคะ คำนี้เนี่ยรอเรือ2ตัวก็หมายถึงไม้หันอากาศ เราจะอ่านว่า บรรเทานะคะไม้หันอากาศแล้วก็มีนอหนูอยู่ข้างหลังนะคะ อ่านว่าบรรเทา ต่อไปคำที่4นะคะ จิงโจ้ จออีงอจิง จอโอโจ โจโทโจ จิงโจ้ ต่อไปคำที่5นะคะ ชิงช้า ชออีงอชิง ชออาชา ชาโทช้า ชิงช้า ชิงช้านะคะที่เราเอาไว้เล่นกันนะคะ สนุกสนานเลยเนาะ เล่นชิงช้ากัน คำที่6นะคะ ล้างมือ ลออางอลาง ลางโทล้าง มออือมือ ล้างมือ ต่อไปคำที่7นะคะ เที่ยงวัน ทอเอียงอเทียง เทียงเอกเที่ยง วออะนอวัน เที่ยงวัน คำที่8ค่ะ แบ่งปัน บอแองอแบง แบงเอกแบ่ง ปออะนอปัน แบ่งปัน คำที่9 ปักชำ ปออะกอปัก ชออำชำ ปักชำ คำที่10นะคะ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร ค่ะเด็กๆในชุดแบบฝึกนะคะก็จะมี ภาพแบบที่พวกเราได้เห็นกันนี้อยู่นะคะอย่างคำว่ากระป๋องเนี่ยแล้วเขาก็มีขีด มาให้2ขีดแล้วก็วงกลมข้างหลังนะคะ ตรงกลางที่เป็นขีด2ขีดเนี่ยก็หมายถึงว่า ให้หนูนะคะคัดตามนะคะคัดลายมือตามคำว่ากระป๋องก็คัดลายมือคำว่ากระป๋องอีก1ครั้งนะคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเอาให้เต็มเส้นแบบตัวอย่างเลยนะคะจากนั้นนะคะตรงข้างหลังสุดที่มีวงกลมอยู่นะคะหลังจากที่เราได้ฝึกอ่านกันจบแล้วเนี่ยให้หนูอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ถ้าหนู อ่านคำนี้ ได้ก็ให้ผู้ปกครองเช็คถูกนะคะแต่ถ้าอ่านไม่ได้ก็ให้ฝึกอ่านจนคล่องนะคะจนอ่านได้เลยนะคะแล้วถึงจะเช็คถูกได้นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เช็คถูกแบบนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในหน้าที่2นะคะของครั้งที่1กันค่ะจะเป็นเรื่องของประโยคนะคะ ปิดเทอมนี้ครอบครัวของดาวจะไปเที่ยวทะเล อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิดเทอมนี้ครอบครัวของดาวจะไปเที่ยวทะเล ประโยคที่2มานะแข่งขันฟุตบอลได้เหรียญทอง มานะ แข่งขันฟุตบอล ได้เหรียญทอง ประโยคที่3ค่ะพรุ่งนี้แม่มีนัดไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล พรุ่งนี้แม่มีนัดไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล ประโยคที่4ค่ะ ควานช้างสอนลูกช้างเล่นฟุตบอล ควานช้างสอนลูกช้างเล่นฟุตบอล ประโยคที่5ค่ะ ต้นพุทราที่ปลูกในสวนเริ่มออกผลแล้ว ต้นพุทราที่ปลูกในสวนเริ่มออกผลแล้ว หนูจะเห็นว่าพุทรานะคะคำว่าซาเนี่ยเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะที่ คุณครูเคยอธิบายไปแล้วนะคะครั้งหนึ่งเนาะ ตัวทรนะคะจะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะคะพุทรานะ เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระป๋อง จังหวะ จังหวะ บรรเทา บรรเทา จิงโจ้ จิงโจ้ ชิงช้า ชิงช้า ล้างมือ ล้างมือ เที่ยงวัน เที่ยงวัน แบ่งปัน แบ่งปัน ปักชำ ปักชำ ลำธาร ลำธาร ต่อไปประโยคกันบ้างนะคะ ปิดเทอมนี้ครอบครัวของดาวจะไปเที่ยวทะเล มานะแข่งขันฟุตบอลได้เหรียญทอง พรุ่งนี้แม่มีนัดไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล ควานช้างสอนลูกช้างเล่นฟุตบอล ต้นพุทราที่ปลูกในสวนเริ่มออกผลแล้ว เด็กๆคะฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านเก่งๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ